สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีในการดูเหรียญสตางค์สิบหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ปี สองห้าหนึ่งสาม สังเกตครับบริเวณคอนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่งคมๆในซอกคอ ลองเอียงเหรียญดูนะครับ เราจะเห็นเป็นเส้นคมๆครับ วิ่งในซอกคอครับ ต่อมาครับ หลวงพ่อตรงปลายหอหีบจะมีเส้นแตกคมๆมากครับ นี่ครับ เป็นลักษณะเส้นแตกตรงปลายหัวหอหีบคมๆเลยนะครับนะ จะมีกระแสวิ่งตามตัวหนังสือมาชนขอบ ทั่วเหรียญเลยนะครับนะ เป็นเส้นกระแสวิ่งคมๆนะครับ ช่วงนี้ก็คมชัดครับ คำว่าหลวงพ่อ เห็นไหมครับ จะมีเส้นกระแสวิ่งไปชนขอบ สังเกตนะครับ บริเวณปลายหูซ้ายจะมีเส้นวิ่งคมๆ เหมือนเสากาดขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นเล็กๆคมมากครับ นี่ครับ วิ่งทะลุจากต้นหู ไปจนถึงปลายหูออกมาคมๆ เห็นไหมครับ จากปลายหูวิ่งขึ้นมาระนาบกับศีรษะของปู่เลยนะครับนะ ต่อมาครับ สังเกตตรงขอบบริเวณขวามือเราครับ จะมีลักษณะซ้อนเป็นชั้นสองชั้น นี่ครับ ตรงช่วงนี้เห็นไหม ชั้นบนแล้วมีชั้นสองซ้อนออกมา เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลังจะเป็นลักษณะหลังเรียบ และจะมีจานตัวเถาะ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะเส้นกระแสตามพื้นเหรียญ จะไม่มีรอยการถอดเหรียญใดๆ ขอบตัดจะเป็นตัดแบบเหรียญเก่าทั่วไป ตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดไป ตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดไป นะครับ ทั้งสองฝั่ง ครึ่งหนึ่งฉีกขาด ครึ่งหนึ่งฉีกขาด สวยๆยินดีรับเช่าหลายๆหมื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะ ผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับ ส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ